สวัสดีครับ เพื่อนๆครับผม มาเอาดอกแคใส่ถุงซอยกันครับ <laughs> มื้อนี้มาอัปเดต เอาดอกแคครับ ครับ มื้อนี้ได้ถังเดียวครับ คู่เดียวครับผม ได้หลาย ครับ ดอกแคบ้านสวนยูฟ้าครับ นายูโร ก็มาเก็บครับ ผลผลิต ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับผม แค่ไหนก็แค่นั้น ก็คือผลผลิต จากสวน <laughs> นี่แหละครับ ดอกแคจากบ้านสวนยูฟ้าครับ นายูโร บ้านสร้างแป้น ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับ จังหวัดสกลนคร นี่คือวิถีชีวิตของชาวนาครับ ทางสกลนครครับ <laughs> ได้ปลูกข้าว ปลูกดอกแค ปลูก ตะไคร้ ปลูกข่าครับ อยู่นำสวนนำนานี่แหละครับ ก็มีผลผลิตขึ้นมา เฮาก็ ไปเก็บครับ นี่ครับ นี่คือบรรจุถุงครับผม การอยู่ของทางชนบท ก็บ่มีหยังหลายครับ สองสามมื้อมานี่ก็ โอ้ พายุมาครับ น้ำท่วมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านสร้างแป้น บ้านสร้างแป้นเฮาน้ำท่วม บริเวณกว้างครับ ผู้ดำนาสามรอบแล้วก็มีครับผม <laughs> ผู้นาสูงนาโนนเนี่ยก็โอ้ยสบายอยู่ครับ กับบ่มีฝนมีน้ำท่วม พี่น้องเขาทั้งน้ำหน้าลุ่มก็ โดนน้ำท่วมแล้วครับ เอาใจช่วยครับ เอาใจช่วย พี่น้องครับ ให้กำลังใจ บกเร็วอยู่หรอกมั้งพี่น้อง คิดว่าบ่โดน เดี๋ยวก่อน2 อาทิตย์ก็บ่บกพี่น้อง นี่คือเอาบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนา ให้พี่น้องทั้ง เมืองกรุงเทพ <laughs> ผู้อยู่ในเมืองในนาครับ ในนาก็ปลูก ข้าวปลูก ดอกแค ในเมืองก็ทำงาน หาเงินคือกันครับเพิ่นก็ได้ เอาบรรยากาศ เก็บดอกแคมาให้เบิ่งครับ นี่คือบ้านสวนอยู่ฟ้านายูโรครับผม <laughs> ทำไปครับ พ่อใหญ่เสน ครับบรรจุถุง อยู่บ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวย แต่ว่าปีนี้โอ้ฝนหลายครับ <laughs> บ้านนาเฮา ฝนหลายน้ำหลายครับพี่น้องเอ้ย ครับ บรรจุถุง มื้อนี้ได้หกถุงครับ หกถุงสำหรับกะคุหนึ่งครับ หนึ่งคุ เบิ่งนำกันยาวๆ ครับพี่น้อง นี่คือการเอาดอกแค ครับ หกถุงครับ ได้ไปแล้ว ครับ ยังบ่แล้ว ยังอีก ดอกบานครับ ดอกบาน เก็บต่างหากครับพี่น้อง ใส่ถุงเนี่ย นี่ครับ ดอกแคครับ ครับ เพื่อนๆ พี่น้องครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ พ่อใหญ่ตาเสนครับ เอาดอกแคพี่น้องนี่มื้อนี้ได้หกเจ็ดถุงครับ พอแล้วครับมื้อนี้จบ ดอกแคก็เอาบ่เบิดครับ เมียก่อน <laughs> ครับ ก็ขอสวัสดีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ